สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มานำเสนอรถบรรทุกสิบล้อสองเพลานะครับ ฮีโน่สิงห์ไฮเทค เอฟ เอ็ม สาม เอช นะครับสองเพลาเครื่องยนต์หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้ารถห้างนะครับ สวยๆพร้อมใช้นะครับ ต่อเทรลเลอร์พร้อมใช้นะครับ สวยๆเลยนะครับยังไม่ได้ใช้งานเลยครับเพิ่งจะต่อเสร็จกันมาใหม่ๆนะครับ ตัวนี้เป็นรถห้างแท้นะครับคัสซีก็เป็น เอฟ เอ็ม สาม เอช นะครับ สวยๆเลยนะครับ พร้อมใช้จริงนะครับคันนี้ทุกอย่างยังเดิมๆอยู่นะครับ ทำแพพร้อมใช้กันมาใหม่ๆเลยนะครับ ตัวรองแท็กนี้เป็นแผ่นผ้าใบ สายพานอย่างหนาเลยนะครับที่ทนทานกับการแรงกระแทกนะครับอย่างดีนะครับเป็นสายพาน เอาไว้รองเวลารถแบ็คโฮหรือรถเกี่ยวข้าวของท่านขึ้นนะครับก็จะไม่ลื่นนะครับตัวนี้ช่วยช่วยกันลื่นได้ด้วยนะครับ ส่วนด้านท้ายก็เป็นท้ายพับนะครับ เป็นสิบล้อสองเพลานะครับรถห้างช่วงล่างก็เดิมๆนะครับ เอฟ เอ็ม สาม เอช เครื่องยนต์หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้าสองเพลานะครับ พร้อมใช้รถต่อกระบะต่อต่อต่อเทรลเลอร์กันมาใหม่ๆแล้วครับ ด้านท้ายเป็นพับได้นะครับเป็นท้ายพับ พร้อมใช้นะครับ ทำใหม่ทั้งคันแล้วครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับในช่วงที่ถ่ายทำมีการหมุนกล้องนะครับ สวยๆเลยครับ ทำกันใหม่ทั้งคันนะครับด้านท้ายระบบพับท้ายเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ สวยๆเลยครับ สองเพลา เอฟ เอ็ม สาม เอช เครื่องยนต์หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้ารถห้างนะครับ อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีราคาเปิดไว้ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ต่อรองได้นะครับ สนใจก็แวะมาดูรถนะครับ สวยๆนะครับ ยางสิบเส้นเป็นยางใหม่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ โทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า ครับ สำหรับช่อง YouTube ฝากกดติดตามด้วยนะครับนี่เป็นไงครับแอร์เพิ่งจะติดทำกันมาใหม่ๆเลยครับ แอร์เย็นๆนะครับเครื่องแห้งๆสีสันสดใสเขียวมิ้นท์นะครับแบบสวยกระจกนาซา สวย ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับพร้อมใช้เลยครับ ขอบคุณทุกท่านทุกๆท่านนะครับที่ในช่อง YouTube นะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเวลาผมนำเสนอก็ ท่านจะได้ไม่ไม่ไม่พลาดต่อการรับชมในคลิปต่อไปนะ